สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมจิคแอร์ 45 นะคะ หลังจากที่ห่างหายกันไปวัน2วันนะคะเพราะว่าติดภารกิจวันนี้ก็กลับมาแล้วนะคะแอร์ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยจริงๆตอนแรกก็มีหัวข้อนะ อยากจะทำคลิปในหัวข้อนั้นหัวข้อนี้นะคะ อยากจะทำเป็นดวงความรักนะคะ อยากจะทำเป็นคลิปในหัวข้ออื่นๆแต่ว่า มีภารกิจระหว่างวันเนี่ยค่อนข้างมากนะคะ วันนี้งานยุ่ง และเสร็จแล้วก็แบบโอ้เหนื่อยมากๆแล้วนะคะแทบสลบแล้วแต่ว่าก็อยากจะมาพูดคุยนะคะ อยากจะมาพบปะกับเพื่อนๆ แต่ทีนี้ฟิลก็แบบว่าอารมณ์ประมาณก็คิดหัวข้อไม่ออกแล้วนาทีนี้นะ มันเหมือนกับแบบแล้วแต่ไพ่จะบอกเลยนะคะ ว่าหยิบได้ไพ่อะไรมาแล้วก็แล้วแต่ไพ่จะบอกกับเราเลยว่าเขาอยากจะสื่อสารเขาอยากจะพูดคุยกับเราในช่วงเนี้ยว่าเป็นเรื่องอะไรนะก็ไม่รู้ว่าจะตรงกับเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ในวันนี้เนี่ยมากน้อยแค่ไหนแต่ก็เช่นเคยนะคะว่าเป็นการทำนายในภาพรวมเนาะอาจจะมีส่วนที่ตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าอาจจะไม่ตรงกับเราเลยก็ได้นะคะ ก็ฟังแบบเพลินๆฟังแบบคลายเครียดกึ่งๆบันเทิงกันละกันนะคะเดี๋ยววันนี้เนี่ยก็จะใช้ไพ่ทาโร่แล้วก็เป็นไพ่ออราเคิลนะคะเป็นของคุณดอรีนนะคะเอาละเดี๋ยวจะลองสุ่มเปิดไพ่กันนะขอดูไพ่ทาโร่สัก3ใบนะคะ สุ่มไปด้วยกันเลยนะคะไพ่อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆบ้าง ช่วงนี้ก็ฝนตกนะคะ ทุกวันเลยนะคะ แล้วก็มีน้ำท่วมหลายๆพื้นที่ด้วยเพื่อนๆก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เหมือนใบนี้อยากจะออกมานะ โอเคเอาล่ะ เปิดไพ่ทาโร่แล้วก็ไพ่ออราเคิลครบแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน ว่าไพ่ของคุณมีอะไรบ้างนะคะคืนนี้ โอ้ The Moon นะคะพูดถึงเรื่องของความฝันนะคะ พูดถึงเรื่องของจินตนาการ การใช้ความคิดสร้างสรรค์ก็ได้เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวมาดูอีกใบนะ โอ้อัศวินถือไม้เท้านะคะ แล้วก็เป็นไพ่เด็กถือดาบนะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยบ่งบอกว่าช่วงนี้นะ ใครที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการใช้จินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์นะ ความครีเอทีฟนะคะ การคิดอะไรใหม่ๆนะ ทำงานที่เกี่ยวข้องกับของสวยๆงามๆบางคนอาจจะเป็นช่างถ่ายภาพช่างถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย งานวาดรูป งานแต่งนิยายนะ เป็นนักคิดนักเขียนนัก create content ต่างๆนะคะ นักการตลาดอะไรแบบเนี้ย งานของคุณเนี่ยจะมีความโดดเด่นมากเป็นพิเศษนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะสนใจในเรื่องของ โหราศาสตร์นะ บางคนที่เข้ามาชมคลิปนี้บางท่านเนี่ยอาจจะเป็นหมอดูนะ อาจจะเป็นนักอ่านไพ่ก็ได้นะ หรือว่ามีความชื่นชอบนะคะ มีความหลงไหลในเรื่องของ โหราศาสตร์ชอบดูดวง ก็เป็นไปได้นะ ไม่งั้นเราถึงไม่มาชมคลิปนี้หรอกใช่ไหม แต่ว่าในขณะเดียวกันนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ทำงานในลักษณะดังกล่าวนะคะ หรือว่าไม่ได้มีความสนใจในเรื่องของการ เรื่องการอ่านไพ่การดูดวงเป็นพิเศษนะคะ ช่วงนี้ก็ให้ระมัดระวังหน่อยนะ อาจจะมีอาการ มีความเครียดนะคะมีความวิตกกังวลนะคะคิดมากนอนไม่ค่อยหลับนะคะหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีอาการที่เกี่ยวข้องกับปวดท้องประจำเดือนนะคะสำหรับคุณผู้หญิงนะก็อาจจะมีอาการปวดท้องประจำเดือนร่วมด้วยก็ได้นะอาจจะเป็นช่วงวันนั้นของเดือนนะคะช่วงนี้นอนหลับพักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอก็ให้ระมัดระวังหน่อยนะคะหรือว่าบางคนเนี่ยอารมณ์ช่วงนี้หงุดหงิดง่ายนะคะอารมณ์เปลี่ยนแปลงไวนะคะก็ให้พยายามหากิจกรรมที่ผ่อนคลายความเครียดนะคะที่เหมาะสมกับเราเนาะอาจจะเป็นการเขียนไดอารี่ก็ได้นะคะการทำสมาธิการเล่นโยคะนะคะการอยู่กับปัจจุบันนะคะการยืดเหยียดผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะคะก็ช่วยให้สุขภาพกายใจของเราดีขึ้นนะก็ลองหาดูนะคะว่ากิจกรรมอะไรที่เหมาะกับเราแล้วก็อัศวินถือไม้เท้านะคะช่วงนี้เนี่ยบางคนอาจจะเป็นช่วงที่แบบว่าทำงานหนักเนาะเป็นช่วงที่แบบว่า เหมือนเป็นช่วง ต้องบุกต้องเข้าทำมันจะมีช่วงลุกกับแบบเป็นช่วงตั้งรับอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าของเราเนี่ยเป็นช่วงที่แบบลุกเราต้องลุยเราต้อง active นะคะเป็นช่วงที่เราต้องแบบพยายามมุ่งมั่นนะคะเอาจริงเอาจังไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินการทำธุรกิจนะคะโปรเจกต์ต่างๆนะเป็นช่วงที่แบบว่าเราต้อง fight อ่ะเราจะต้องแบบว่า ลงไปในสนามแข่งอ่ะ เราจะเอาแต่ตั้งรับอย่างเดียวไม่ได้เราอาจจะแบบว่านั่งวางแผนอย่างเดียวไม่ได้ละมันจะต้องเพิ่ม action นะคะมันจะต้องลงมือนะคะต้องลงเข้าไปแบบว่าต้องเหนื่อยหน่อยนะคะแต่ว่ามันก็จะได้รับข่าวสารที่ดีรออยู่นั่นแหละนะคะเพราะว่าเป็นอัศวินถือไม้เท้านะช่วงนี้อาจจะแบบว่ามีอะไรที่เข้ามาท้าทายความสามารถของเรานะคะหรือว่าช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์การเดินทางเพิ่มขึ้นนะคะอาจจะเป็นการเดินทางไปติดต่อลูกค้านะคะไปติดต่อโรงงานไปพบคู่สัญญานะคะบางคนเนี่ยเดินทางไปเพื่อไปศึกษาต่อแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะช่วงนี้จะมีเกณฑ์การเดินทางเกิดขึ้นแล้วก็ใบสุดท้ายนะคะเป็นไพ่เด็กถือดาบนะช่วงนี้อาจจะให้ระมัดระวังนะคะบุตรหลานบริวารของเรานะอาจจะเป็นลูกเป็นหลานนะคะบางทีเป็นเด็กเล็กนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วเนาะมีลูกหรือว่ามีหลานอยู่ในบ้านเนี่ยก็ให้ระมัดระวังนะคะบางทีเด็กเล็กเนี่ยเล่นซนนะคะบางทีเขาอาจจะแบบ ชนนั่นชนนี่นะคะหกล้มนะคะก็อาจจะแบบมีปัญหาจุกจิกกวนใจให้เราแบบว่าต้องกังวลเรื่องเด็กๆนะคะเรื่องบุตรหลานของเราในบ้านก็ได้หรือว่าถ้าเกิดว่าใครที่ทำงานในลักษณะของการแบบมีลูกน้องนะคะหรือว่ามีรุ่นน้องนะคะบางทีช่วงนี้อาจจะต้องแบบคอยตรวจงานนะคะลูกน้องรุ่นน้องของเราเยอะหน่อยบางทีเขาทำงานไวนั่นแหละแต่ว่าเหมือนเขาเม่อๆนะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะส่งงานไวจริงแต่ว่าทำงานผิดพลาดนะคะเรียกว่าไม่ค่อยรอบคอบอย่างนี้ดีกว่านะคะก็ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่เราจะต้องดูแลนะคะรุ่นน้องหรือว่าลูกน้องของเรานิดนึงรวมถึงบางท่านเนี่ยที่เลี้ยงน้องหมาน้องแมวช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงที่เราต้องพาเขาไปหาหมอนะคะดูแลสุขภาพน้องหมาน้องแมวสัตว์เลี้ยงของเราเยอะหน่อยนะในช่วงนี้นะคะแต่ว่าก็ไม่ได้มีปัญหาหนักอะไรมากนักนะเพียงแต่ว่าให้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพอย่างที่กล่าวไปแล้วนะคะบางคนอาจจะ มีปัญหาเรื่องของการพักผ่อนนอนหลับไม่ค่อยเพียงพอนะคะ มันรู้สึกแบบอ่อนเพลียนะ อย่างเงี้ยเราก็พยายามจัดสรรเวลาให้แบบว่าการนอนของเราเนี่ยดีขึ้นนะคะ ทีนี้มาดูไพ่ออราเคิลกันบ้างนะคะไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณ blessing นะคะอ๋อช่วงนี้บางคนเนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงของการสวดมนต์ทำสมาธิ การไหว้พระ การขอพรนะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ จาก ครูบาอาจารย์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานางฟ้าประจำตัวนะคะคนที่คุณเคารพนับถือนะคะอาจจะเป็นเทพเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถืออยู่ก็ได้นะคะ ท่านก็คอยเอาใจช่วยนะคะ คอยอำนวยอวยพรให้กับคุณนะคะ ก็ขอให้คุณสมหวังนะคะ Balance นะคะ แล้วขอดูอีกใบเลยแล้วกันนะคะ New Beginning นะคะ ก่อนที่มันจะไปถึงการ New Beginning อ่ะคุณก็ต้องพยายาม balance ตัวเองให้ดีๆก่อนนะคะ ต้องพยายามรักษาสมดุลให้ดีๆก่อน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรายรับรายจ่าย รวมถึงเรื่องของสุขภาพตัวเราเองนะคะ เพราะว่าสุขภาพของเราเนี่ยมันเป็นพื้นฐานเป็นปัจจัยสำคัญของความสำเร็จต่างๆนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะทำงานหนักก็จริงนะคะ แต่ว่าทำงานหนัก แต่ว่าเราหักโหมทำงานหนักมากเกินไปนะคะ กลายเป็นว่าพักผ่อนน้อยนะ มันก็จะมีผลเสียต่อเรื่องของสุขภาพตามมานะคะ ก็กลายเป็นว่างานที่เราทำอยู่เนี่ยมันโหลดหนักมากเกินไป กว่าจะได้เงินมาเนี่ยก็แทบแย่แล้ว ได้เงินมาก็ต้องเอาเงินไปจ่ายค่ายาค่าหมออย่างเงี้ย มันก็ไม่คุ้มกันนะคะไพ่ก็อาจจะอยากบอกว่าช่วงนี้ให้เราเนี่ยหันกลับมาดูแลสุขภาพกายใจของเราเองบ้าง งานก็ต้องทำโอเค มันก็ใช่แหละ แต่ว่าในขณะเดียวกันก็ต้องหันมากลับมารักตัวเองด้วยนะคะ ให้ความใส่ใจในเรื่องของอาหารการกินนะคะ การนอนนะคะ การทานอาหารที่มีประโยชน์รวมถึงการออกกำลังกายบ้างนะคะ ตัวเราเองเนี่ยก็จะได้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ สุขภาพแข็งแรงแล้วความจำความคิดความอ่านมันก็จะดี มันจะช่วยในเรื่องของการตัดสินใจที่ดีอ่ะมันก็จะเป็นเรื่องของการต่อยอดต่อไป ทีนี้บางที สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยมันคือการกลับมาที่พื้นฐานนะคะ จุดเริ่มต้นของตัวเราเองก็คือการดูแลสุขภาพกายใจของเราให้ดีด้วยนะคะ อย่าหักโหมทำงานหนักมากเกินไปเนาะ ทีนี้ในช่วงนี้นะจะมีข่าวดีเข้ามาหาคุณนะคะ มี new beginning นะ อาจจะเป็นข่าวนะคะในเรื่องของการงานก็ได้นะ ใครที่รองานอยู่ ใครที่ไปหางานนะคะ ใครที่กำลังสมัครสอบนะคะ หรือว่าไปสัมภาษณ์มาแล้วนะคะ แต่ว่าเขาเงียบเงียบหายไปนะคะ รอแล้วรออีกนะ ยังไม่รู้ว่าเอ๊ะจะเป็นยังไง จะได้งานไหมเนี่ย จะได้รับข่าวดีนะคะ จะมีข่าวดีเกิดขึ้นนะคะ จะได้เริ่มต้นใหม่นะคะ หรือถ้าเกิดว่าใครทำงานที่เดิมอยู่นะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้รับมอบหมายงานใหม่ๆ เช่นกันนะคะ จะเป็นข่าวใหม่แล้วก็น่าจะเป็นข่าวดีที่เกิดขึ้นนะคะ ดูจากภาพเนี่ยผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาถือช่อดอกไม้ด้วย อาจจะเป็นเรื่องของการนางฟ้านะคะ เทวดาประจำตัวคุณนะคะ นางฟ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือเนี่ยเขาอยากจะอวยพรให้กับคุณว่าสิ่งใหม่ๆที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานนะคะเรื่องของความรักความสัมพันธ์ใดๆก็ตามนะคะขอให้มันเป็นสิ่งที่ดีขอให้การเริ่มต้นใหม่ในครั้งนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีนำมาซึ่งความสุขนำมาซึ่งความก้าวหน้านำมาซึ่งความสมหวังนะคะเขาอยากจะให้คุณได้เริ่มต้นใหม่นะคะอาจจะแบบมีชีวิตใหม่ได้เริ่มต้นใหม่นะคะเริ่มงานใหม่รวมถึงอาจจะหมายถึงว่าการ ลดพฤติกรรมบางอย่างนะคะที่มันไม่ค่อยดีอย่างเช่นว่าเราก็รู้ตัวแหละว่าเราเน่ะเป็นคนที่ชอบนอนดึกนะคะ หรือว่ากินอาหารไม่ค่อยตรงเวลานะคะ กินบ้างไม่กินบ้างหรือว่าทานอาหารแบบ รีบๆนะคะ มันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เนาะบางทีช่วงนี้อาจจะเป็นการเริ่มต้นใหม่นะเริ่มต้นใหม่ในที่นี้อาจจะไม่ได้หมายถึงเป็นเรื่องของการงานการเงินอะไรขนาดนั้นอาจจะหมายถึงว่าหันกลับมานะคะดูแลฟื้นฟูจิตใจนะคะเริ่มต้นหันกลับมารักตัวเองนะคะรักสุขภาพตัวเองนะคะหันมาใส่ใจตัวเราเองอย่างนี้ก็ได้นะเป็นการเปิดมุมมองใหม่ๆให้กับตัวเราเองนะคะหันมาดูแลนะคะหันมาใส่ใจตัวเราเองเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะเปลี่ยนตัวเองใหม่นะหรือว่าอาจจะเป็นการอย่างนี้ก็ได้นะ ไปตัดผมใหม่นะคะปรับลุคขึ้นมานิดนึงนะคะช่วงนี้ก็ อาจจะแบบไม่ต้องถึงกับเปลี่ยนแปลงตัวเองอะไรมากนักก็ได้นะแต่หมายถึงว่า ไปตัดผมทรงใหม่อะไรแบบนี้นะคะ ลองปรับเปลี่ยนอะไรใหม่ๆดูบ้างนะคะมองมุมใหม่นะคะมองโลกให้แบบมันสดใสมากขึ้นกว่าเดิมนะคะจากเดิมเนี่ยจากหน้าไพ่เนี่ยตอนนี้มันเป็นเดอะมูนอยู่นะคะลองมองโลกในมุมใหม่ๆหรือว่าลองหากิจกรรมอะไรใหม่ๆที่เราอยากทำแล้วเราก็ยังไม่เคยทำดูนะคะลองเปลี่ยนกิจกรรมใหม่ๆในชีวิตบ้างนะคะนั่นแหละบางสิ่งบางอย่างเนี่ยอาจจะนำมาซึ่งข่าวดีที่คุณแบบกำลังค้นหาอยู่ที่คุณกำลังตามหาอยู่ก็ได้มันอาจจะเป็นความสุขที่เรียบง่ายก็ได้นะจริงๆอ่ะความสุขมันก็อยู่ใกล้ๆตัวกับของเรานี่แหละมันไม่ได้อยู่ไกลไปไหนเลยนะคะบางทีนางฟ้าเนี่ยหรือว่าเทวดาประจำตัวคุณเขาอาจจะอยากบอกว่าให้เราอ่ะ ละเลิกพฤติกรรมเก่าๆไปบ้างนะคะสิ่งที่แบบว่าเราเคยแบบอคติกับตัวเองนะคอยแต่แบบคอยว่าตัวเองคิดลบกับตัวเองว่าเราไม่ดีอย่างนั้นเราไม่ดีอย่างนี้นะคะหรือว่าคิดถึงแต่เรื่องอดีตที่ว่าแบบมันผ่านไปนานแล้วนะคะเขาอาจจะอยากให้เราอะเริ่มต้นใหม่นะคะมองตัวเราเองในมุมใหม่ว่าเอ้ยเราก็เป็นคนที่มีความเก่งคนนึงนะคะเราอะเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถนะ เราเป็นคนที่มีความฉลาดเฉลียวคนนึงนะคะเราเป็นคนช่างสังเกตนะคะเราเป็นคนที่คิดไวทำไวจริงๆอ่ะด้านดีของเราก็มีเยอะนะคะแต่ว่าโอเคแหละชีวิตคนเรามันก็ต้องเหมือนเป็นเหรียญเนาะทั้งสองด้านเนาะมันก็มีทั้งด้านที่ดีแล้วก็มีด้านที่แบบเราเคยผิดพลาดไปนะในช่วง วันเวลาหนึ่งที่แบบมันผ่านมาแล้วอะเราอาจจะเคยผิดพลาดไปตอนนั้นเราอาจจะยังเด็กอยู่นะคะตอนนั้นเราอาจจะยังอ่อนประสบการณ์นะคะตอนนั้นเรายังไม่รู้แต่ว่าตอนนี้เราเติบโตขึ้นมาแล้วนะเรารู้แล้วว่าเอ้ยไอสิ่งที่มันผิดพลาดไปอะ เราอาจจะไปแก้ไขมันไม่ได้ละเพราะว่าอดีตมันผ่านไปแล้วแต่ว่าทางที่ดีของเราก็คือว่าการป้องกันทำยังไงให้แบบเฮ้ยมันไม่เกิดเหตุการณ์แบบนั้นซ้ำขึ้นอีกนะคะตอนนี้เราโตขึ้นมาแล้วจากเด็กในวันนั้นเนี่ยตอนนี้เราโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ในอีกระดับหนึ่งแล้วนะคะลองมองมุมใหม่ๆบ้างนะคะอาจจะเริ่มจากต้นจากการมองตัวเองก็ได้นะคะมองตัวเราเองในมุมใหม่ๆนะเห็นคุณค่าในตัวเองรักแล้วก็ดูแลตัวเองเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะนี่ก็คือสิ่งที่ไพ่เขาอยากจะบอกกับเพื่อนๆในค่ำคืนนี้ค่ะไม่รู้ว่าจะพอมีประโยชน์กับเพื่อนๆมากน้อยแค่ไหนนะคะหรือว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปแบบนี้กันบ้างหรือเปล่านะคะถ้ายังไงก็ฝากพูดคุยคอมเมนต์โดยสุภาพใต้คลิปนี้กันหน่อยเนาะแอร์ก็ตั้งใจอยากจะทำคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆนะคะแต่ว่าไม่รู้จะถูกใจมากน้อยกันมากแค่ไหนนะคะก็อย่าลืมพูดเข้ามาพูดคุยกันเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปค่ะวันนี้ลากันไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ